คำจำกัดความของปรัสนีคนนี้ก็คือ ร็อกข้าวปุ้น
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลข7ครับ โอ้โหออกมาด้วยลีลาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวคุณเป้คุณแพรเห็นหน้าปรัสนีท่านนี้ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะสักประมาณ54
54คือคำตอบแรกของคุณ ทำไมทางนี้หัวเราะกันนะฮะ
อยากจะกลับบ้านได้เลยค่ะ
มากไป
จริงใจค่ะ
สงสาร
มันอยู่
แอลว่าพอๆกับคุณแม่คุณแม่45แอลว่าคุณพี่น่าจะ47ค่ะ
47สำหรับคุณแอร์นะครับ
น่าจะเป็นพี่เราสักปีหนึ่งก็ได้นะอ่ะ46
46
อยู่ในระหว่างนี้เธอต้องช่วยพวกเรา
คือผมรู้จักเขาแต่ไม่รู้จักอายุไม่เคยถามอายุกันตอนแรกผมชอบ47แต่ว่าน้องแอร์ให้47มาแล้วผมให้48ดีกว่า
คุณป๋องทายมาที่48คุณเป้กับคุณแพรครับคุณยังเหลือตัวช่วย close up อยู่อยากจะใช้ตัวช่วยนี้ไหมฮะ
ใช้ครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ตัวช่วย close up อ่ะเราเลื่อนเวทีมาใกล้ๆเลย
เออ
โอ้
นั่น
โอ้
ลีลาไม่ธรรมดาจริงๆ
ได้ไหม
ขยับมาใกล้ไม่พอส่งมาหนึ่งคนมาดูใกล้ๆได้เลยครับ
ไป
อ่ะ
แต่อย่าไปแตะเขานะฮะ
ค่ะ
เป็นพิษนะบอกไว้ก่อนนะเป็นพิษนะ หน้าตาไม่ใช่คนดีอ่ะ
เอาล่ะตัวจนเป็นที่พอใจแล้วและตอนนี้คุณมีเวลา15วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่54ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยน เราว่า40 4 47เนี่ยแถวๆนั้น40
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจาก54ปีเป็น
46 ปีค่ะ
46ปีเชื่อคุณเอกกี้ คุณเอกกี้ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะฮะ
เรายังไม่เชื่อตัวเองเลยฮะ
อ้าว
แต่ว่าอยู่ในเลนส์แน่ๆ
เราอยู่กลุ่มนี้เราอยู่
พี่เอกครับ
อยู่กลุ่มนี้
กลุ่มนี้
ฮะ
กรอบกลุ่ม
น้องสองคนมันต้องเกลียดผมว่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาเล่นกันอยู่แค่นี้ฮะเราก็อยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนเขาไม่เล่นกับผมเลยครับ
เหมือนคุณไม่มีตัวตนในสายตาเขาเลยอ่ะ
เหมือนไม่มีตัวตนผมไม่สัมภเวสียังไงก็ไม่รู้ครับ
กลับบ้านได้เลยค่ะ
กลับบ้านเลยฮะ
กลับบ้านได้เลยค่ะ
ผมลาทุกท่านไปตรงนี้
ยัง
ไม่เป็นไรอยู่ให้ครบเอ็นเกมจ้ะ
เขา
เอาล่ะตอบมาแล้วที่46ปีตอบถูกเป๊ะๆรับโบนัส 5,000 บาทตอบผิด1ปีหักเงิน 10,000 บาทครับ มาลุ้นกันปรัสนีหมายเลข7ครับ คุณอายุ46ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับ
ผมนายทวีสุวรรณวาทครับถือว่าชื่อในวงการก็เปียกร็อกข้าวปุ้น
คุณเปียกร็อกข้าวปุ้น
ครับผม
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
แอร์ว่าพอๆกับคุณแม่คุณแม่45แอร์ว่าคุณพี่น่าจะ47ค่ะ
น่าจะเป็นพี่เราสักปีหนึ่งก็ได้นะอ่ะ46
ผมให้48ดีกว่า
46 ปีค่ะ
46 ปี เชื่อคุณเอกกี้
น้องสองคนมันต้องเกลียดผมว่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาเล่นกันอยู่แค่นี้ฮะผมก็อยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนเขาไม่เล่นกับผมเลยครับ
เหมือนคุณไม่มีตัวตนในสายตาเขาเลยอ่ะ
เหมือนไม่มีตัวตนผมเป็นสัมภเวสียังไงก็ไม่รู้ครับ
คุณเปียกร็อกข้าวปุ้น
ครับผม
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
48 ปีครับ
นี่เป็นไง
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
บอกรู้จักเขา
อ๋อเขา วัยใกล้กันเขาวัยใกล้กัน
คุณโอ้โหคุณป๋องนี่ตอนนี้เหมือนเก็บกดและปลดปล่อยออกมา
ใช่ครับพี่ครับเพราะสองเขาไม่เชื่อผมเป็นไง ดี
คุณเปียก
ครับ
ร็อกข้าวปุ้นที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณมาเล่นตลกอะไรอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ผมเข้าวงการปีพ.ศ. 2535 ครับ
ครับจาก
ก็เข้ามาเล่นตลกนี่แหละครับ
ใครไปเห็นแววคุณอ่ะ
คุณบุญไหลใจจริงนี่ก็อยู่กับสมัยก่อนนี่เขาอยู่กับแฉ่งช่อมาดัน ตอนนี้ก็ไปหวันแล้ว ครับเรียบร้อย
แล้วคุณก็เลยได้เข้ามาวงการตลก
เข้ามาวงการตลกเข้ามาวงการตลกนี่ก็เข้าปี35 2535แต่เป็นตลกคณะเล็กๆครับ ไปรวมกันที่น่ะสายใต้เก่า
เท่าไหร่ แล้วไงต่อ
ก็รอมีการมีงานก็รอกันอยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ตอนนั้นตลกมันเยอะ
ใช่ตรงนั้นตลกเยอะมาก
งานก็เยอะ
คืนหนึ่งนี่แบบตะเวนอ่ะ
ตะเวนวิ่งทัวร์กันเดี๋ยวนี้สิครับ
เป็นไง
ฝาบ้านเหลือแผ่นเดียว
อ้าว ทำไมอ่ะ
แทะต้มกินหมดแล้วครับท่าน
เหรอ
โอ้โห
อย่างนั้นเลย
โอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีงานน้อย ครับเรียกแล้ว
นอกจาก
ครับ
เล่นตลกแล้วคุณเปียกร็อกข้าวปุ้นเนี่ยยังมีเพลงด้วยนี่
เพลงเนี่ยตอนนั้นก็ผมออกอัลบั้มชุดแรกปี44 2544เพลงโมโห
ครับ
กับ ก็พอได้อยู่นะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็ถือว่าดังเลยนะ
ก็เดินสายอยู่ได้อยู่ครับ
แล้ววันนี้มีมาโชว์สักนิดนึงได้ไหม
โมโหโมโห โมโหโมโห บอกว่าโมโหโมโห ทั้งศูนย์ทั้งเครียดขี้เดียดหลายผู้สาวกันล่อนเป็นอย่างละมาเป็นจังสี่เว้าดีดีน้ำไอได้บ่ลูกไผ่นอสร้างมาเว้ายากลูกไผ่นอละสร้างอยากเป็นสู่ลูกไผ่นอคือสิหูดีแท้มาถ้าแม่ มิดซีรีไม่มีใครรู้จักเลย ซิงเกิลล่าสุด ยอดวิวทะลุล้าน
โอ้โห
เพลงผมไม่เป็นนายก
ผมไม่เป็นนายกทะลุล้านไปเรียบร้อยแล้ว
ทะลุล้านเรียบร้อย search ดูในลูลูปอะไร
YouTube
ได้เลย เดินไปไหนไม่มีใครรู้จักอีก รู้จักไหมล่ะครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวจะกลับไป search ดูชื่อเพลงว่า
ผมไม่เป็นนายก
ผมไม่เป็นนายกล่ะครับและถ้าจะติดต่องานพี่เปียกร็อกข้าวปุ้นติดต่อได้ที่
ก็ที่เบอร์ 0818894640 ครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของตัวเองครับ www.kachon.com
กระชอน .com
ครับผม
เอาล่ะ
เว็บไซต์ผมเองผมอยู่ในนั้นแหละครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เปียกร็อกข้าวปุ้นด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ